สวัสดีครับผมมาพบกับอึ่งฮะรายการรถแซ่บเว่อร์ by BTS ครับผมวันนี้นะครับผมเอารถนะฮะ HRV นะครับผมเฮ้ย CHR สวัสดีครับผมมาพบกับอึ่งฮะรายการรถแซ่บเว่อร์ by BTS ครับผมวันนี้นะฮะเอารถใหม่ๆไม่วิ่งน้อยๆครับนะฮะวันนี้เอาค่ายของโตโยต้านะครับรุ่นท็อปสุดเลยนะฮะเครื่อง 1,800 เป็นระบบไฮบริดนะครับผมคันนี้นะฮะใช้เชื้อเพลิงน้ำมันเบนซินคู่กับแบตเตอรี่ไฮบริดนะฮะคันนี้นะครับผมแรงม้าครับ122 แรงม้านะฮะคันนี้ตอนออกป้ายแดงราคาครับนะฮะราคาอยู่ที่ 1,280,000 บาทนะครับผมเพราะว่าคันนี้เป็นสี two-tone ถ้าตัวท็อปนะครับผมนะฮะสังเกตจากหลังคาได้เลยครับหลังคาจะเป็นหลังคาดำแล้วจุดขายไมล์วิ่งมาเพียง 9,000 โลครับผมการันตีไมล์แท้ book กุญแจสำรองครบเลยนะครับคันนี้ไม่ใช่รถบริษัทไม่ใช่รถ test drive ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมคันนี้รถเจ้าของซื้อมาใช้เองนะครับผมรถสภาพดีไร้อุบัติเหตุสีไม่เคยซ่อมสีไม่เคยเคลียร์น็อตไม่มีขยับรับประกันให้เลยราคาครับ 879,000 บาทครับผมราคานี้ถ้าใครคิดว่า ประหยัดกว่าป้ายแดงลงไปเยอะนะครับผมมารีบคว้าไปครอบครองเดี๋ยวตามผมมาคุยด้านในดีกว่าตามมา โอ้โห มาดูภายในครับกิโลไมล์ตอนนี้วิ่งมานะครับผมรถแค่ปีเดียวนะ รถแค่ปีเดียวนะรถปี 2019 นะครับผม warranty ศูนย์เนี่ยยังเหลืออยู่นะของโตโยต้าแบตเตอรี่ไฮบริดยาวไป 10 ปีนะฮะมันรับประกันอยู่แล้วของโตโยต้านะครับผมกิโลไมล์วิ่งมา 9,961 กิโลพวงมาลัยนะฮะจะมี multifunction นะตรงกลางฮะหน้าจอนะฮะเป็นหน้าจอประมาณ 5 นิ้วนะครับผมหน้าจอแบบฝังนะฮะคันนี้หน้าจอรองรับเนนำทางหรือว่าเนวี่ได้แล้วนะฮะนะครับผมนี่เชื่อมบลูทูธได้เรียบร้อยสมัยนี้ซีดีเขาไม่เล่นกันแล้วครับตัวนี้เขาเชื่อมบลูทูธเข้าไปในนะเครื่องเล่นได้เลยนะครับแล้วก็อยากเล่นอะไรอยากฟังอะไรอยากดูอะไรก็ดูที่ผ่านมือถือแล้วก็ลิงก์เข้าไปเชื่อมที่หน้าจอได้เลยตามลงมาครับเป็นระบบแอร์คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นแอร์แยกแล้วนะด้านซ้ายและด้านขวาเป็นแอร์แยกอิสระแล้วนะครับผมฝาเป็นเกียร์ออโต้นะฮะมาดูครับคันนี้นะฮะจะมีกล้องนะฮะติดหน้ารถหรือว่ากล้องบันทึกภาพนะฮะที่ติดมากับศูนย์โตโยต้าเลยนะฮะทำให้ดีมากครับ รถวิ่งมา 9,000 โลถุงพลาสติกเนี่ยยังไม่แกะเลยดูดินี่ครับ นี่ฮะถุงเบาะนี่ยังไม่แกะเลยนะฮะนี่ครับ ใหม่มากผมบอกได้เลยราคาออกห้างป้ายแดง 1,280,000 บาทตอนนี้ผมขายอยู่ที่ 879,000 บาทคุณคำนวณดูแล้วกันว่าประหยัดเงินในกระเป๋าคุณได้ไปเท่าไหร่นะข้างหลังนี่คือสะอาดสะอ้านมากคือไม่มีคนนั่งเลยนะใครอยากได้นะ หาป้ายแดงมาใส่แล้ววิ่งเข้าบ้านเลย บอกคนข้างๆบ้านได้เลยว่าเนี่ยผมไปออกโชว์รูมป้ายแดงมาบอกได้เต็มปากเต็มคำเลยมันใหม่จริงๆเนี่ยถุงพลาสติกยังมีอยู่เลยเนี่ย อ้าวจริงประหยัดเงินในกระเป๋าคุณได้เยอะมากเลยครับคันนี้ต้องบอกก่อนนะใครที่โอนมัดจำมานะฮะใครที่ซื้อเงินสดโอนมัดจำมานะเดี๋ยวคุยกันนอกไมค์เลยนะฮะคุยกันนอกไมค์เลยนะครับผมคันนี้ต้องโอนมาเยอะนิดนึงนะฮะคันนี้ผมมั่นใจว่าฮอตแน่นอนฮอตจริงๆนะครับคันนี้นะฮะผมไม่มากนะฮะถ้าใครเชื่อผมนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนตามดูด้านท้ายมา เอาละผมมาดูด้านหลังนะฮะด้านหลังก็จะเป็นไฟท้ายแบบเชนแล้วนะฮะด้านในก็จะเป็น LED นะครับผมสวยมากครับสีแดงนะครับหลังคาจะเป็นหลังคาดำนะด้านท้ายนี่ สวยงามมากนะครับผมลอนนะฮะลอนหรือว่ารอยเมสอาร์คหรือว่านะซิลิโคนนะฮะที่ป้ายมาหรือว่ายิงซิลิโคนมาเนี่ยเดิมบางทุกชิ้นเลยสีผมบอกอย่างนี้ดีกว่าสีไม่เคยทำแม้แต่ชิ้นเดียวผมรับประกันครับนะฮะซื้อผมไปในราคา 879,000 นะครับผมถ้าเคยทำสีมานะครับผมรับซื้อคืน1 ล้านบาทครับผมเอางี้เป็นไงนะฮะมั่นใจมันอกมั่นใจจัดไปจะให้เสียนะครับผมคันนี้สวยมากครับรถพร้อมส่งมอบเลยนะ คือถ้าคุณโอนมัดจำมาเราดูวันออกรถได้เลยมาเอารถไปได้เลยโอนมาวันนี้เอารถกลับวันนี้ได้เลยนะครับตามมาดูด้านหน้าตามมา เอาเรามาดูด้านหน้านะฮะด้านหน้านี่โอ้โหห้องเครื่องนี่ใหม่มากใหม่จริงๆดูรอยนะฮะนี่ครับหัวนุ่งหัวน็อตครับนะฮะนี่ครับซึ่งสติ๊กเกอร์แผงกันความร้อนไฟหน้านี่โอ้โหแม่เจ้ามันใสเกินจริงๆเลยผมบอกเลยไม่มีอะไรสาธยายครับเอาเป็นว่าผมการันตีว่าสีไม่เคยทำแล้วกันนะฮะถ้าเคยทำสีซื้อคืนล้านหนึ่ง เอางี้ซื้อจากผมไปราคา 879,000 ถ้ารถคันนี้เคยทำสีมาซื้อคืนล้านหนึ่ง เอางี้เอาสบายใจสำหรับคนดูรถไม่เป็นเป็นไงสำหรับคนดูรถไม่เป็นนะ นี่ครับให้เครดิตกันขนาดนี้เลยนะครับผมเอ้าราคานะครับผม 879,000 ใครที่จะโอนมัดจำมาโอนมาบัญชีเดียวเท่านั้นเลยบัญชีนายจารุพัฒน์คำมันตีย้ำทุกคลิปทุกตอนเลยนะครับผมบัญชีอื่นผมไม่รับผิดชอบนะบัญชีอื่นบอกก่อนว่าไม่ได้โอนมามัดจำรถคันนี้กับผมนะบัญชีอื่นนะครับผม ไม่รู้คุณจะติดต่อใครอะไรยังไงก็ช่างแต่บัญชีที่คุณจะโอนมามัดจำรถคันนี้เก็บหลักฐานไว้เลยคือบัญชีนายจารุพัฒน์คำมันตีผมคันนี้นะผมให้สิทธิ์นะครับผมโอนมัดจำนะฮะถ้าคนไหนคนหนึ่งโอนมัดจำมาแล้วผมจะให้สิทธิ์คนนั้นก่อนตลอดเวลานะถ้าคลิปนี้นะฮะถ้าดุเดือดเผ็ดมันนะฮะราคาเล้าอกเล้าใจขนาดนี้แชร์สิครับอย่ารอนะฮะแชร์ให้ครบนะครับผมนะฮะให้ครบ 100,000 คนดูนะครับผมถ้าคนติดตาม 100,000 นะครับเดี๋ยวจะทำเสื้อมาแจกแบบนี้นะฮะใครอยากได้รอรับได้เลยครับผมเป็นเล็กๆน้อยๆจากอึ่งหรือคือจาก Breyton Sure นั่นเองนะฮะเป็นของเล็กๆน้อยๆที่ทุกคนติดตามผมมาตลอดนะครับผมช่วงนี้ก็เข้าใจครับมีงานมอเตอร์โชว์ถ้าคุณก็ไปดูมอเตอร์โชว์นะฮะแต่ก็อย่าลืมกลับมาบ้านก่อนนอนก็อย่าลืมนะกดดูแล้วก็กดติดตามกดแชร์ออกไปผมด้วยคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะ ไว้ตามคลิปดีๆนั่นเองวันนี้รถเข้ามาเยอะมากเลยนะกำลังทยอยนะฮะทำคลิปให้อยู่นะฮะผมอย่าลืมกดติดตามนะครับผมวันนี้อึ่งลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพบกับอึ่งฮะในรายการรถแซ่บเว่อร์ by BTS ครับผมวันนี้ครับผมเอา Land Rover Evoque นะครับปี 2012 ครับนะฮะคันนี้เป็นเครื่อง 2.2 นะฮะดีเซลนะครับเป็น S4D นะครับนะฮะไมล์วิ่งมา 90,000 กว่าโลนะฮะเป็นตัวพิเศษพิเศษเลยพิเศษยังไงอะไรแบบไหนตามผมมาดูมาคุยกันข้างในครับตามมาครับ เอาละครับผมมาดูด้านในกับผมนะตอนนี้ไมล์วิ่งมา 90,000 กว่าโลนะฮะหลายๆท่านก่อนที่จะซื้อกรุณาโปรดนะฮะไปศึกษาข้อมูลนะฮะให้ละเอียดครบถี่ถ้วนนะฮะหรือว่าปรึกษาแฟนญาติพี่น้องหรือทุกคนเลยให้ดีก่อนที่จะโอนมัดจำมานะครับผมบอกก่อนนะฮะปรึกษากันให้ครบถ้วนนะฮะแล้วค่อยโอนมัดจำมานะครับไม่ใช่โอนมัดจำมาเสร็จแล้วค่อยมาปรึกษากันนะฮะผมเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในเรื่องการ เงินมัดจำของท่านนั้นนะครับผมเพราะว่าการมัดจำรถนะฮะผมบอกก่อนว่านะฮะคุณต้องพิจารณาแล้วก็คุณต้องปรึกษากับแม่บ้านหรือว่าลูกหรือว่าคนในครอบครัวของท่านให้ถี่ถ้วนซะก่อนนะแล้วค่อยโอนมัดจำมานะครับผมมาดูออปชั่นครับคันนี้นะฮะพร้อมกับเครื่องเสียง Meridian เบาะไฟฟ้านะฮะคู่หน้า memory เบาะนะฮะหรือว่าหน่วยความจำของเบาะเนี่ย3จุดด้วยกันพวงมาลัยครับออกแบบมานะฮะเป็น3ก้านนะฮะมี multifunction หรือบอกเลยว่าออปชั่นเนี่ยเหลือล้นจริงๆนะครับบางครั้งเนี่ยผมอาจจะบอกไปไม่หมดนะเพราะออปชั่นบางตัวเนี่ยคือมันเยอะจริงๆนะผมถึงบอกว่าคนที่จะซื้อรถคันนี้นะเขาขอให้ไปศึกษาดูใน Google หรือว่าไปดูในนะฮะใน search ดูอีกทีนึงนะฮะอ่านข้อมูลดูนะฮะบางทีเนี่ยออปชั่นเนี่ยมันมากกว่าที่ผมอธิบายไปอีกเยอะหลายเท่าแน่นอนแต่วันนี้ผมมารีวิวให้ดูนะฮะก็คืออยากจะบอกว่าแค่ราคารถไม่ชนรถไม่อะไรมีรับประกันหลังการขายอะไรบ้างแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็ออปชั่นพอสังเขปแค่นั้นเองแล้วส่วนนี้ฮะจะเป็นหน้าจอนะครับผมจะว่าจะกดเนจะดูวิดีโอจะดูนะฮะหลายอย่างนะฮะเกี่ยวกับรถคันนี้ดูที่หน้าจอนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับผมพวงมาลัยนะฮะผมมีพวงมาลัย partnership สำหรับคนที่ชอบเร่งรอบหรือว่าชอบเล่นเกียร์เป็นเกียร์7 speed นะครับผมยังไม่ใช่ตัว9 speed นะฮะตัว9 speed เนี่ยจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนี้เกียร์นะฮะจะอยู่ด้านตรงนี้ครับเป็นปุ่มกลมๆนะฮะกุญแจนะฮะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะกุญแจนะฮะ อันนี้ข้อมูลยังไม่ชี้ชัดนะว่ามีกี่ดอกนะครับผมแต่เบื้องต้นบอกก่อนว่ามีดอกเดียวนะฮะผมคันนี้มีดอกเดียวนะมีดอกเดียวแบบนี้เลยนะฮะมาพร้อมกับปุ่ม cruise start ครับเหยียบเบรกมือจิ้มสตาร์ทได้เลยระบบแอร์ครับแอร์นี่จะเป็นแอร์แยกแบบอิสระแล้วนะฮะเบรกมันจะเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วเกียร์นะจะเป็นปุ่มนะฮะก กลมๆนะฮะด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตัว P ตัว R ตัว N ตัว D ตัว S นะครับเกียร์นะฮะเวลาเราปิดสวิตช์ลงนะฮะหรือว่าเราดับเครื่องหัวเกียร์นะฮะที่ว่านูนขึ้นมาเนี่ยจะยุบลงอัตโนมัตินะครับผมเมื่อเราสตาร์ทนะฮะหัวเกียร์เนี่ยจะดันโผล่ขึ้นมาเกียร์จะใช้แบบหมุนเอานะฮะบิดเอานะครับบิดมาทางด้านขวามือหรือด้านทางคนขับนะครับผมเกียร์เล่นไม่ยากขับไม่ยากครับนะต่ำลงมาครับจะเป็นออปชันนะครับผมนี่ครับมีหลายออปชันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการทรงตัวของรถหรือว่าการนะขับขี่นะฮะในที่ขรุขระมีเยอะนะฮะหลายออปชันนะฮะหลายหลายออปชันเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบสาย USB นะที่เก็บเล็กๆน้อยๆอ้าวมาดูครับนะตัวที่พิเศษของผมนะฮะเบาะมันจะไม่เหมือนเขาเลยนะฮะเบาะเป็นเบาะ Recaro นะครับผมนี่ครับรูปทรงเป็นเบาะแท้ที่ประกอบมาเลยนะฮะนำเข้าแบบ 32 นะฮะประกอบมาจากเมืองนอกเลยติดมากับรถเลยนะฮะไม่ใช่ว่าลูกค้าไปเปลี่ยนนะฮะแล้วเอาเบาะ Recaro มาใส่เอาเบาะของจริงออกนี่เป็นของ Land Rover ของจริงเลยนี่ครับติดมากับรถนะครับผมหลังคาเป็นหลังคาแก้วนะฮะหลังคาไม่สามารถที่จะเปิดออกสไลด์ออกเพื่อรับลมหรือว่าเปิดหลังคาได้เปิดได้แค่เพราะม่านซับภายในนะครับก็คือม่านด้านในนะหลังคาเป็นหลังคาแก้วเฉยๆนะฮะผมมาดูด้านหลังนะฮะด้านหลังเนี่ยนะฮะภายในสีแดงครับรถสวยมากวิ่ง 90,000 กว่าโลสภาพค่อนข้างดีครับนะบอกเลยสภาพค่อนข้างเยี่ยมสำหรับใครที่หา Land Rover นะฮะเดี๋ยวตามผมมาดูนะออปชั่นด้านหลังต่อเลยครับเอาละผมมาดูครับด้านหลังก็เขียนว่า Land Rover Evoque เป็นโลโก้สีดำนะฮะคันนี้เขียนว่า Evoque SD4 นะครับฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับเปิดแล้วก็ปิดด้วยไฟฟ้านะฮะออปชั่นตัวนี้นะครับเต็มนะแล้วก็จะมีแผงนะฮะที่ว่ากั้นเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะครับผมคันนี้นะฮะไม่มียางอะไหล่แล้วนะครับเพราะว่าพวกนี้จะเป็นยางรันแฟตนะครับผมมาดูรอยแนวยาเม็ดอาร์คหรือว่าเม็ดไฟฟ้าครับเห็นชัดเจนมากครับเนี่ยทั้งสองข้างเลยสีในซอกเนี่ยจะต้องไม่เงานะบอกก่อนเลยนะซื้อที่ผมสบายใจได้นะฮะแบบนี้เดี๋ยวดูตามต่อด้านหน้าครับด้านท้ายสวยอย่างนี้เลย เอาเราผมมาดูด้านหน้านะฮะด้านหน้าเนี่ยตอนนี้ผมได้รถมาเนี่ยก็คือยังไม่ได้บริ้วยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปาอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวผมสปาออกมานะผมบอกได้เลยว่าสภาพ 90% แน่นอนนะผมจะล้างห้องเครื่องบิ้วภายในขัดสีเคลือบแก้วอะไรผมทำให้ทุกอย่างอัดฉีดช่วงล่างเดี๋ยวผมจัดการให้สภาพห้องเครื่องครับตอนนี้นะฮะเป็นคานเดิมๆหัวน็อตแก้มหัวน็อตคานไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยสนิมกัดกินอะไรทั้งสิ้นหัวน็อตฝากระโปรงครับเดิมๆนะรถไม่เคยแกะฝากระโปรงไปทำสีแผงการจำนวนความร้อนยังอยู่ครบนะฮะสติ๊กเกอร์นะฮะที่ติดมาจากโรงงานก็ยังอยู่ครบหมดเลยรอนนะฮะหรือว่ารอยซิลิโคนเป็นรอยซิลิโคนเดิมๆเลยตั้งแต่ป้ายแดงนะฮะรอยเม็ดอาร์คนี่ครับแล้วก็จะมีโลโก้นะฮะตัวเล็กๆนะครับผมอยู่บนฝากระโปรงสังเกตให้ดีนะครับจะเขียนว่า Land Rover นะครับนี่ครับยังปั๊มอยู่เลยนะครับผมนี่ครับยังปั๊มให้เห็นอยู่เลยครับว่าเป็นฝากระโปรงเดิมแน่นอนมาดูไฟหน้าครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับไม่แตกไม่ร้าวไม่ขุ่นไม่มัวน้ำไม่เข้านะสภาพค่อนข้างที่จะดีนะฮะกระจังหน้า นะครับสีไม่ลอกไม่ร่อนทั้งสีดำนะฮะสีกันชนหน้าโอเคถือว่ารถค่อนข้างเรียบร้อยนะฮะล้อ standard เดิมๆครับไม่ได้มีการเปลี่ยนล้อใดๆทั้งสิ้นเอ้ามาฟังราคาเลยครับราคาเร้าใจแน่นอนใครไวก็ไวไม่ทันก็คือไม่ทันนะครับผมให้สิทธิ์ในการโอนมัดจำนะฮะเจ้าแรกนะฮะผมให้เวลา7วันนะฮะเตรียมเอกสารมาดูรถให้เรียบร้อยนะครับผมหากไม่ถูกใจผมยินดีคืนมัดจำให้นะฮะทุกบาททุกสตังค์ย้ำว่าคุณจะต้องนะครับมาดูรถนะฮะภายใน7วันนะครับผมแล้วก็นะครับผมจะเตรียมเอกสารมาจัดไฟแนนซ์นะครับผมให้เรียบร้อยไม่ใช่ว่าโอนมัดจำมาเสร็จนะฮะ7วัน8วัน15วันโทรมาขอมัดจำคืนคุณกรุณานะฮะปรึกษาครอบครัว นะฮะหรือว่าแม่บ้านนะฮะลูกหรือว่าคนในครอบครัวของท่านให้ดีเสียก่อนก่อนโอนมัดจำมาทุกครั้งนะครับผมนะย้ำนะครับผมย้ำเลยนะครับผมนะปรึกษากันให้ถี่ถ้วนเสียก่อนนะครับผมนะฮะค่อยโอนมัดจำมาฟังราคาเลยครับราคา 1,599,000 บาทครับราคานี้มาดูกันว่าสำหรับคนที่กดติดตามผมอยู่แล้วนะฮะสำหรับคนที่กดกระดิ่งอยู่แล้วจะเห็นคลิปนี้เป็นคนแรกสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งนะฮะรีบกดได้แล้วตอนนี้เต็นท์ของ Breyton Sure ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะรถมามากแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเบนซ์ BM นะฮะตอนนี้รถยุโรปกำลังทยอยเข้ามาแล้วนะครับผมคันนี้มีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะครับผม2ปี 20,000 กิโลเอาไปครับผมเป็นไงบ้างครับรับประกันชนจมน้ำพลิกคว่ำคนตายในรถนะฮะรับประกันไมล์แท้รับประกันเล่มไม่ชำรุดสูญหายรับประกันหลังการขายนะฮะเครื่องเกียร์ไดสตาร์คอมแอร์ ECU นะฮะหัวฉีดรับประกันให้ไปเลยนี่เป็นไงครับการรับประกันให้แบบนี้สบายใจทั้งผู้ซื้อและก็ผู้ขายวันนี้อึ่งลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพบกับอึ่งฮะรายการรถแซ่บเว่อร์ by BTS ครับผมวันนี้ครับเอาค่ายซูบูรุคันนี้เป็นปี 2016 จด 2018 นะครับผมเครื่อง 2,000 เบนซินให้แรงม้าถึง 150 แรงม้าขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อคันนี้เป็นตัว minor change แล้วนะครับปี 2016.18 นี่คือ change เต็มตัวแล้วเป็นรถสีดำนะสวยมากๆครับคันนี้นะฮะมีพร้อม rack หลังคามาเลยรถสเปคเดิมๆครับล้อเดิมสเปคเดิมอะไรเดิมหมดทุกอย่างเลยนะครับผมเดี๋ยวตามผมมาดูภายในดีกว่าตามมาครับ เอาละผมมาดูด้านในครับเจ้าของเดิมใช้มาแล้วครับ 114,484 กิโลการันตีว่าไมล์แท้นะครับผมนะฮะเหมือนเดิมครับการันตีกันไปนะครับเรื่องไมล์ชนจมน้ำพลิกคว่ำคนตายในรถนะครับไมล์แท้ไม่ติดแก๊สเล่มไม่คัดชำรุดสูญหายการันตีกันไปนะครับผมเขียนลงในสัญญากันไปเลยพวงมาลัยนะครับผมนะค่อนข้างที่สภาพค่อนข้างที่จะดีไม่มีรอยนะถลอกหรือว่าสีของหนังที่อยู่กับก้านพวงมาลัยเนี่ยนะไม่มีลอกล่อนใดๆทั้งสิ้นครับเมนูอยู่ด้านซ้าย multifunction นะครับผมไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านซ้ายมือนี่ครับแบบรถยุโรปเต็มตัวเลยครับส่วนรถญี่ปุ่นเนี่ยไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านขวามือแต่นี่นะฮะคือไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับผมส่วนไฟ ส่วนพวกปัดน้ำฝนหรือว่า หลายๆอย่างนะครับผมจะมามันจะกลับกันกับรถญี่ปุ่นนะครับก็คือมันจะอยู่ด้านขวามือนั่นเองนะครับมาดูตรงกลางกันบ้างครับตรงกลางด้านบนนะฮะด้านบนสุดเลยเนี่ยจะเป็นตัวอุณหภูมิจะเป็นเวลานาฬิการะบอกเราได้เองครับหน้าจอนะฮะเป็นของซูบารุเลยพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับผมต่ำลงมาก็จะมีปุ่มนะฮะ3ปุ่มด้วยกันปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มปรับระดับของแรงลมว่าจะออก นะฮะปะทะตัวหรือว่าลงเท้าลงที่พื้นด้วยแล้วก็ปะทะตัวด้วยนะครับผมส่วนตรงกลางก็จะเป็นแรงของลมนะฮะว่าจะใช้ แรงลมในระดับไหนหรือว่าขีดไหนส่วนด้านปุ่มที่3ก็คือด้านขวามือสุดเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นอุณหภูมิของแอร์นะครับนี่ของซูบารุที่ทำออกมาให้นะครับผมลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเล่นแบบ Tiptronic ได้เป็นเบรกมืออยู่นะฮะใช้มือนะฮะดึงขึ้นเป็นเบรกมืออยู่นะครับผมส่วนตรงกลางก็จะมีที่วางแก้ว2ช่องด้วยกันส่วนเบาะเนี่ยนะฮะเบาะยังไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะฮะเป็นเบาะ manual นะฮะใช้มือนะฮะปรับระดับเอานะฮะก็คือเดินหน้าถอยหลังหรือว่าปรับเอนนะฮะใช้มือทุกอย่างเลยตัวเบาะนะครับผมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นปีกเบาะนะฮะทั้ง2ตัวเลยด้านซ้ายและด้านขวาไม่มียุบไม่มีขาดนะครับสีของเบาะไม่มีลอกล่อนออกไปใดๆทั้งสิ้นตอนนี้ผมมานั่งอยู่ด้านหลังนะฮะสำหรับ Subaru Forester ภายในสะอาดสะอ้านนะคันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมบิ้วมาทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆครับคันนี้ก็สามารถส่งมอบให้กับลูกค้าได้เลยรถค่อนข้างที่จะเรียบร้อยอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นสีไม่ว่าจะเป็นภายในนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสภาพห้องเครื่องช่วงล่างเกียร์ทั้งหลายแหล่นะครับผมคือสภาพค่อนข้างที่จะดีนะฮะคันนี้นะครับผมเดี๋ยวตามผมมาดูหัวน็อตสวยๆครับตามมา เอาละผมมาดู นะฮะอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างเล็กน้อยนะฮะตอนนี้เพราะว่าผมกำลังทำปรับปรุงเรื่องเต็นท์อยู่นะฮะอาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาในขณะที่ท่านนะฮะกำลังรับฟังอยู่นะต้องขอโทษด้วยนะฮะก็คือด้านท้ายของ Subaru Forester นะฮะด้านท้ายนี่เขียนว่า Forester นะฮะเขียนว่า 2.0i ท้ายแบบใหม่แล้วนะครับเกือบจะเป็นตัวล่าสุดนี้แล้วนะฮะนะครับผมด้านบนก็จะมีแหลกหลังคานะฮะตรงนี้ก็จะมีนะฮะกล้องถอยหลังนะครับผมส่วนป้ายทะเบียนเป็นป้ายนครราชสีมาเดี๋ยวผมกำลังแจ้งย้ายเข้ามาเป็นใช้ป้ายกรุงเทพให้อยู่นะฮะไม่ต้องกลัวนะครับผมนะฮะ <coughs> มาดูครับนะฮะด้านท้ายนะฮะยางอะไหล่ยังอยู่ครบนะฮะแม่แรงยังอยู่นะฮะ บล็อกคันล้อครับมีให้ครบเลยแล้วก็แผงนะฮะที่ปิดกั้นนะฮะยังอยู่นะครับที่ติดมากับรถมาดูหัวน็อตกันบ้างครับหัวน็อตเดิมๆนะฮะสีที่ติดบนหัวน็อตครับผมนะฮะจะต้องสีเต็มหมดนะฮะสีดำเต็มนะฮะไม่แตกไม่ร้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับซอกนะฮะต้องเป็นซอกเดิมๆมาดูรอยแนวยากันบ้างครับรอยแนวยาของซูบารุเนี่ยจะเป็นเส้นหนานะฮะหนาแต่บางไม่นูนนะฮะไม่นูนจนแบบนูนออกมาเหมือนกับพวกโตโยต้านะครับไม่นูนนะครับผมของซูบารุนะครับเวลารอยยิงแนวยานะฮะจะต้องบางนะครับผมนี่ครับเป็นเส้นบางๆนะครับผมนี่นะฮะถือว่าคันนี้สวยครับคันนี้ด้านท้ายสวยเลยนะเดี๋ยวไปตามต่อด้านหน้าครับ เอาเรามาดูด้านหน้าครับด้านหน้านะครับผมไฟหน้านี่ขาวไม่แตกไม่ร้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับผมมาพร้อมกับไฟ daylight นะฮะวันนี้ยังไม่ได้ติดให้ดูครับนี่ไฟ daylight อยู่ด้านล่างนะครับผมนี้ห้องเครื่องยังไม่ได้สปายังไม่ได้บิ้วอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าเดี๋ยวผมมาบิ้วมาสปาให้นะครับผมเพราะว่ารถเพิ่งได้เข้ามาใหม่ ๆ เลยนะครับผมมาดูหัวน็อตกันบ้างครับหัวน็อตคันนี้นะครับผมมีรอยแกะออกไปนะฮะน่าจะไปซ่อมสีนะฮะเรื่องเกี่ยวกับสีฝากระโปรงนะครับแต่ว่าเป็นฝากระโปรงเดิมนะฮะดูง่ายครับฝากระโปรงเดิมนะครับผมนี่ครับเพราะว่าแผงกันชนความร้อนและก็สติ๊กเกอร์นะครับที่ติดฝากระโปรงเนี่ยยังอยู่ครบหมดเลย ถ้าเป็นฝากระโปรงใหม่หรือว่าเป็นฝากระโปรงที่นะฮะนำมาใส่ใหม่นะฮะจะไม่มีแผงกันชนความร้อนมาแบบนี้ แล้วก็จะไม่มีสติ๊กเกอร์นะฮะที่ติดมาจากโรงงานให้แบบนี้นะครับผมหัวน็อตแก้มเนี่ยเป็นหัวน็อตเดิมๆทั้งซ้ายและขวาคานหน้าเป็นคานเดิมๆครับอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับผมยังอยู่ครบหมดเลยในห้องเครื่องนะครับผมห้องเครื่องแบบแห้งๆนะครับผมนี่นะฮะรถสวยๆแบบนี้ราคามาเลยครับ ราคาเปิดให้อยู่ที่ 699,000 บาทครับ ราคานี้ Subaru Forester ครับ เครื่อง 2.0i นะฮะผมขับเคลื่อนแบบ Full Time แบบ 4 ล้อ AWD นะครับผมมือเดียวออกห้างป้ายแดงๆเลยนะครับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สรับประกันชนจมน้ำพลิกคว่ำนะฮะคนตายในรถนะครับไม่แท้นะครับผมเล่มสวยไม่มีคำ คัดชำรุดและสูญหายนะครับผมรับประกันเขียนลงในลายลักษณ์อักษรในสัญญาซื้อขายกันเลย แล้วที่สำคัญครับรับประกันไปอีกหนึ่งชั้นครับรับประกัน 10,000 กิโลครับผมรับประกันหลังการขายไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์กล่องไดสตาร์ทคอมแอร์หม้อน้ำหัวฉีดสายพานนะรับประกันไปเลยครับ1ปีนะฮะ10,000 กิโลให้ไปอีก 1 ชั้นครับผมสำหรับ Subaru Forester คันนี้นะครับผมใครที่หา Subaru สีดำเบอร์โทรแล้วก็ add ID Line ขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะครับผมนะฮะ4ปีนะครับสำหรับลูกค้าดีนะครับผมแต่ว่าลูกค้านะฮะจะต้องไม่มีนะในเรื่องการล่าช้าปรับโครงสร้างหนี้นะครับผมหรือว่ามีการติดนะฮะแบ็คลิสหรือว่าติดนะฮะการผ่อนชำระใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอันนี้คือได้ดอกเบี้ยพิเศษไป แต่ถ้าลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งนะถ้ามีล่าช้าปรับโครงสร้างนี่ต้องคุยเป็นเคส by เคสไปนะครับผมถ้าท่านใดมีรถ turn นะฮะถ่ายสำเนารถไมล์รถของท่าน แล้วก็รูปรถภายในของรถของท่าน แล้วส่งมาใน add LINE เลยเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราประเมินราคาให้นะครับผมส่วนท่านใดนะฮะที่อยากจะโอนมัดจำนะครับผมนะบัญชีเดียวเลย บัญชีนายจารุพัฒน์คำมันตีนะครับผมบัญชีเดียวที่ได้จองกับ Breyton Sure ได้จองกับรายการรถแซ่บเว่อร์ของเราบัญชีอื่น ผมไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งและกดติดตามไว้นะครับผม 100,000 คนเมื่อไรเดี๋ยวผมทำเสื้อมาแจกแน่นอน วันนี้อึ่งลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพบกับรายการรถแซ่บเว่อร์ by BTS ครับผมวันนี้ครับผมเอา Toyota Camry นะครับผมเครื่อง 2.0 ตัว G D4S ครับทั้งคู่เลยสีดำทั้งคู่นะฮะแตกต่างนะฮะราคาไม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็ปีไม่เหมือนกันกิโลไมล์ก็ไม่เหมือนกันแน่นอนอยู่แล้วครับผมคันขวามือของผมนะปี 2015 ไมล์วิ่งมาเพียง 94,000 คันซ้ายมือของผมปี 2016 ไมล์วิ่งมาแสนกันหลักพันต่างปีราคาครับต้องต่างกันแน่นอนขวามือครับเอาไปนะครับ 679,000 ซ้ายมือครับ 689,000 บาทนี่เป็นยังไงครับอยู่ที่ท่านว่าท่าน จะเลือกคันไหนใครไวกว่าได้ไปก่อนนะสำหรับไมล์น้อยนะใครช้ากว่านะฮะก็เลือกคันที่อยู่ซ้ายมือไปนะฮะไมล์เยอะนิดนึงนะครับผมต่างกันครับหลักพันกว่าโลเองอันนี้ 94,000 อันนี้คือแสนต้นนะครับผมนะสีดำเหมือนกันสภาพนางฟ้าทั้งคู่ครับผมบอกกันเลยครับสีดำเหมือนกันนะครับเดี๋ยวตามผมดูภายในดีกว่าครับตามมาครับ เอาเรามาดูภายในนะฮะคันนี้ปี 2015 นะครับผมไมล์วิ่งมาเพียง 94,939 กิโลไมล์แท้นะครับผมการันตีว่าไมล์แท้ศูนย์โตโยต้าเช็คไม่ยากครับผมรถศูนย์ครับ นะใครไม่มั่นใจสามารถขอสำเนารถผมไปเช็คที่ศูนย์โตโยต้าได้เลยออปชั่นนะครับต่ำกว่าช่องแอร์ด้านขวามือจะมีนะครับปุ่มกด park sensor เนี่ยหรือว่าเซ็นเซอร์นะฮะรอบคันนะฮะติแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะฮะตรงปลายกระจกนะครับผมจะมีรูปรถเวลารถนะฮะแซงขึ้นมานะครับผมมันจะเตือนเรานะครับผมนี่ครับพวงมาลัยครับสภาพนะฮะดีนะครับผมไม่มีลอกสีไม่มีถลอกนะฮะดูตรงกลางกันบ้างนะฮะตรงกลางนะฮะเครื่องเล่นซีดีต่ำลงมาครับอุณหภูมิแอร์นะฮะมีแยกให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแรงลมเนี่ยฮะใช้ด้วยกันต่ำลงมาก็จะมีปุ่มกดนะฮะม่านนะฮะบังแสงแดดหรือว่าบังแสงจากรถด้านหลังนะฮะผมนี่ครับจะมีบ้าน ม่านด้านหลังนะฮะคันนี้นะฮะพิเศษตรงที่ว่าสามารถชาร์จมือถือไม่ว่าจะเป็นซัมซุงหรือว่าจะเป็นพวก iPhone นะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกหัวเว่ยหรือว่าทุกชนิดนะฮะสามารถชาร์จได้เลยที่เป็นสมาร์ทโฟนนะครับผมนี่ครับสามารถชาร์จได้เลยนะครับคือไม่ต้องแกะเคสนะครับวางนะแล้วก็มีปุ่มกดตรงนี้นะฮะนี่ครับปุ่มกดตรงนี้ครับแล้วก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะสภาพเบาะนะครับเบาะตัวนี้นะฮะจะเป็นภายในจะเป็นสีเบจนะฮะทั้งหลังคาและทั้งเบาะนะฮะตัดด้วยคอนโซลหรือว่าแผงข้างจะเป็นสีดำตัดขอบลายไม้ครับส่วนเบาะนะฮะจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าสภาพโดยรวมนะฮะคันนี้วิ่งมา 94,000 นะฮะราคานะฮะ 679,000 นะครับผมแต่ด้อยแค่ปีนะเป็นปี 2015 แค่นั้นเองฮะแต่ว่าได้ไมล์น้อย ถ้าคนไหนไม่ซีเรียสเรื่องปี แต่ได้ไมล์น้อยสภาพสวยแบบนี้นะฮะราคานี้มาเอาไปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวต่อไปด้วยอีกคันนึงครับปี 2016 ตามมาดูครับเอาละครับผมตอนนี้ผมมาอยู่กับตัวปี 2016 นะครับผมราคานะครับ 689,000 กิโลไมล์เนี่ยนะครับวิ่งมา 110,000 กับ 41 กิโลไมล์แท้เหมือนกันครับผมบอกได้เลยว่าสามารถนำสำเนารถของผมเนี่ยไปตรวจสอบดูได้เลยออปชั่นครับเหมือนกันนะกับตัวแรกนะครับนะแตกต่างกับตัวแรกที่ผมรีวิวก็คือตัวด้านขวามือก็คือแค่กิโลไมล์แค่นั้นเอง ตัวนู้นวิ่งมา 94,000 ตัวนี้วิ่งมา 11,000 กิโลนะครับผมออปชั่นตรงกลางก็เหมือนกันทุกอย่างนะฮะภายในนะใกล้เคียงกันหมดทุกอย่างเลยนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าเหมือนกันนะฮะออปชั่นตัวเดียวกันครับนะฮะต่างแค่ปีสีเดียวกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูหัวน็อตดีกว่าเป็นอย่างไรตามมาดูครับ เอาเรามาดู หัวน็อตนะฮะสำหรับคันที่วิ่งมา 94,000นะฮะปี 2015 กันบ้างครับหัวน็อตนะครับผมคันนี้นะหัวน็อตนะฮะมีรอยแกะออกไปจากฝากระโปรงนะฮะคิดว่าน่าจะไปซ่อมสีนะครับผมจากที่ผมดูนะฮะเป็นฝากระโปรงเดิมนะฮะนี่ครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ติดอยู่ครบหมดนะฮะฝากระโปรงนะครับผมฝากระโปรงเดิมๆแผงกันชนความร้อนยังอยู่ครบหมดนะฮะคานเป็นคานเดิมๆหัวน็อตแก้มเดิมๆนะฮะพลาสติกทุกอย่างนะครับผมไม่แตกไม่กรอบนะฮะไฟหน้าใส นะฮะไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวนะฮะสีกันชนหน้าพร้อมเลยครับแต่คันนี้มีการแกะฝากระโปรงนะฮะเพื่อไปซ่อมสีแค่นั้นเองนะฮะแต่ว่าเป็นฝากระโปรงเดิมการซ่อมสีไม่ได้แปลว่ารถต้องเกิดอุบัติเหตุนะครับผมการซ่อมสีก็คืออาจจะสีเป็นริ้วรอยอาจจะโดนสะเก็ดหินอาจจะนะฮะสีด่างหรือว่า หลายปัจจัยนะครับผมนะฮะเพราะว่าเป็นฝากระโปรงเดิมนะฮะการซ่อมสีนี่มีหลายอย่างนะแต่ว่ามั่นใจได้เลยว่าคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนเดี๋ยวมาดูคัน นะครับปี 2016 นะไมล์ 110,000 โลนะครับผมคันนี้นะฮะหัวน็อตเดิมๆครับไม่มีการแกะฝากระโปรงใดๆทั้งสิ้นนะครับพลาสติกคานเคิร์นเดิมๆครับปั๊มโลโก้นะฮะของคำว่าโตโยต้ายังอยู่นะครับผมรอยสติ๊กเกอร์นะฮะที่ติดมาจากโรงงานยังอยู่ครบหมดนะครับผมไฟหน้านะครับไม่แตกไม่ร้าวสีกันชนหน้าเต็มทุกอย่างก็คือคันนี้นะครับผมหัวน็อตไม่มีขยับนะครับผมคันนี้ก็ราคา 689,000 จะแพงกว่าคันไมล์น้อยนะฮะอยู่ที่ 10,000 บาทนะฮะแล้วแต่ผู้ชอบนะครับแล้วแต่นะท่านลูกค้าหรือว่านะฮะผู้ชมนะฮะจะเลือกเอาคันไหนนั่นเอง2คันนี้ผมกล้าการันตีว่าไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็ผมการันตีว่าไม่เคยติดแก๊สใดๆทั้งสิ้นแล้วที่สำคัญครับผมรับประกันนะฮะชนจมน้ำพลิกคว่ำคนตายในรถรับประกันเล่มสวยไม่มีคัดชำรุดสูญหายรับประกันครับผมนะฮะไม่เคยติดแก๊สรับประกันไม่แท้ไปอีกนะฮะผมยินดีเขียนลงลายลักษณ์อักษรให้แล้วก็ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนที่คุณนะฮะผ่อนกับผมในระยะ5ปีผมรับประกัน5ปีให้เลยนะครับผมว่ารถคันนี้นะฮะตามอย่างที่ผมพูดจริงนะครับผมวันนี้นะฮะ อย่าลืมนะว่าคลิปนี้นะฮะช่วยกันแชร์ออกไปนิดนึงนะฮะถ้าใครดูแล้วมีประโยชน์กับเพื่อนในเฟซหรือว่ามีประโยชน์กับเพื่อนในไทม์ไลน์ของตัวเองนะครับผมหรือว่าญาติพี่น้องนะฮะหาอยู่นะฮะกรุณาช่วยผมแชร์ด้วยนะครับผม FC ท่านใดครับอยู่ดูอยู่จังหวัดอะไรครับผม FC ก็บอกกันด้วยนะฮะว่าดูอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างครับผมจะได้รู้ว่านะฮะนะ FC ผมนะตอนนี้อยู่ดูอยู่ที่จังหวัดอะไรบ้างบางท่านนะดูอยู่ถึงเมืองนอกเลยขอบคุณมากๆเลยนะฮะดูถึงเมืองนอกเลยขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามครับกลับมาเมืองไทยแล้วอย่าลืมมาอุดหนุนผมด้วยนะครับผมนะแล้วที่สำคัญครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามผมด้วยนะครับผมอย่างที่สำคัญครับกระดิ่งนี่สำคัญมากถ้ากดติดตามไว้แล้วยังไม่ได้กดกระดิ่งเนี่ยท่านจะพลาดคลิปท่านกดติดตามแล้วต้องกดกระดิ่งด้วยนะฮะแล้วจะได้ติดตามผมคลิปใหม่ๆได้ตลอดเวลาวันนี้อึ่งลาไปก่อนสวัสดีครับผม